ก็ยินดีต้อนรับ เข้าสู่ Kmk Kimiko นะครับ ตอนนี้ก็อยู่กับ ID ไก่สู่เทพ Ss2 EP ที่ 10 นะครับ ก็เป็นการรีวิวจี้นะครับดาร์กมีดปลาดาวกระจาย S บวกนะฮะก็บอกเลยความสามารถเนี่ยโกงมากเมื่อตกพื้นที่ของชั้น โอกาส 60 โอกาส 70% นะครับ สร้างเครื่องหมายให้แก่ฝ่ายตรงข้ามและเรียกศัตรูมานะ แล้วก็เมื่อเริ่ม turn โอกาส 60% 67% ย้ายไปยังแบบ ศัตรูในแถวได้ ถ้าไม่ออกก็เพิ่มทีละ 15% นะ บอกเลยว่า จี้ดีๆไม่มีไม่ได้แล้ว ก็มีหลายคนถามมาเยอะนะว่าเอาจี้อะไรดีระหว่างพวก หมวกหรือมีด ส่วนตัวผมมองว่ามีดดีกว่านะ แต่ว่าถ้าใครไม่มีหมวกก็เลือกหมวกได้นะ แต่ผมยังไงก็ให้ใจไปที่มีดนะ เพราะว่ามีดมันโจมตีได้ไง หมวกมันก็ทำให้ศัตรูป่วนศัตรูอยู่อะแต่แบบ เขาเรียกอะไรวะ มันก็ยังไม่สุดสำหรับผมว่ะ
มาดูกันว่าใครจะได้เล่นก่อนได้เล่นเป็นคนที่สอง
ส่วนตัวผมมองงั้นนะ ไว้เจอกับค้อน teleport ว่ะจี้นี้ก็บอกเลยนะดีอยู่นะ
ยินดีต้อนรับสู่ LINE เกมเศรษฐี
แบบ สร้างแล้วก็กระโดดไปพื้นที่ว่าง ถือว่าโออยู่นะ
Double 12
เอาว่ะ เขาเบิ้ล12ไปก่อนว่ะ เขาต้องไปด้านหน้ามั้ง หรือไม่เขาก็อาจจะ10นี่ผมเล่นหนูเอื้อยเช่าเนี่ย คือไม่มีการ์ดจะเล่นด้วยแหละส่วนหนึ่ง
Double 2
ดูกันเอฟเฟกต์ผลกระทบ เนี่ยเขามีหมวกหุ่นไล่กาด้วยไง แล้วดูหมวกเรา เราก็มีหมวกป้องกันแบบเช่าครับ ทำไมหรอ
10
เอา เขาทำอะไรนี่ เขาต้องตกเน้นตกพื้นที่ว่างแล้วก็ก่อสร้างแล้วก็กระโดด เหมือนมารีวิวคอร์สเลยกู เบิ้ล2ไปก่อน
Double 2
โอเค
ตาฉันแล้ว
แล้วก็เบิ้ล2 อีกที
5
ออก5ไม่เป็นไร ลุ้นให้กระโดด มีกับมือมั้งวะตัวเนี้ย จำไม่ได้ไม่ได้เล่นนานละอีเอื้อยเนี่ย เมื่อก่อสร้าง ไม่มี โอเคเยี่ยม
น่าเสียดายจัง
น่าเสียดายจัง โอ้ my gosh เขาจะถอยอะไร4เหรอ
4
โอเค คือต้องตกแลนด์มาร์กตัวเองนะ ถึงจะเรียกศัตรูได้เนี่ย
ตาฉันแล้ว
12ไปก่อน
6
โหย กูจะสู้มันไหวไหมนี่ เราพลาดด้วยไงเมื่อกี้ ตอน ที่เขาเรียกอะไรวะใช้ โอ้โห เป่าแพ้
น่าเสียดายจัง
ไม่ชอบด่านนี้ตรงที่เป่าแพ้เนี่ยแหละ แต่แบบอยากรีวิวให้ดูในแชมเปี้ยนลีกไงว่าจะเป็นยังไง ก็เจอตัวที่แบบไม่ได้เก่งมาก แต่ก็โหดกว่าเราอะจี้นะ หมายถึงจี้อะโหดกว่าเรา
Double 2
ไม่ได้เจอนานแล้วนะ
9
ตาเลนน่า กูเกือบบอกเอโรนี่แล้ว อ้าว เขามาตกตายเองเฉยเลย ไอ้เวน ยังไม่ได้ให้ดูประสิทธิภาพของจี้เลย
ตา
แต่ไม่เป็นไร เดี๋ยวรอดูในตาหน้า ตานี้ก็น่าจะได้เรียกเขาแหละ
7
ผมดูจากสารภาพแล้ว
โปรดเลือกฟังก์ชันพิเศษ
อ่ะเดี๋ยวเรียกศัตรูหน่อย เรียกเห็นไหมเนี่ยคือการเรียก แล้วก็จะติดเครื่องหมายที่เป็นกระบาดเอาไว้
ยอด
พอใน turn หน้าก็มีโอกาส 67% อะที่จะเคลื่อนย้ายอะ
ฉันคือสุดยอดนักลงทุน
ไปใน แถวที่ศัตรูอยู่อะก็ถือว่าดีนะ ส่วนตัวผมมองว่าดีเลย อ่ะ เดี๋ยวลองไปเล่นในด่าน arena ให้ดูด้วย เพื่อแบบให้เห็นเขาเรียกว่าอะไร 2 มุมมอง คือบอกเลยนะ ถ้าผมไม่มีการ์ดเช่าเนี่ย หรือว่าถ้าไม่มีการ์ดเช่าเนี่ย บอกเลยว่าจะไม่ได้เห็นแบบประสิทธิภาพอย่างเต็มที่นะ ดีนะที่มีการ์ดเช่าหนูเอื้อยทำให้เล่นง่ายขึ้น แบบทำให้รีวิวง่ายขึ้นเนาะ ระหว่างรับชมก็ฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามให้ผมด้วยนะครับ โอ้โหเฮียแล้วกูจะสู้ไงอะ
มาดูกันว่าใครจะได้เล่นก่อนเย้ได้เล่นเป็นคนแรกทอยลูกเต๋าเลยต้อนรับเข้าสู่อารีนา
เจอยูลังเซตเต็มเงี้ย อ่ะ เจอยุนลัง แล้วกูจะสู้ยังไงล่ะเฮ้ย แต่เขามีแปนไม่ค่อยดีมากพอไหวอยู่ แต่เราจะเสียไปกับเขาตรงเรื่อง เขาเรียกอะไรวะ
10
แบบเขามีเมืองผุดอะเนาะ เขาจะได้เปรียบผมตรงนี้แหละ
ตาฉันแล้วสร้างแลนด์มาร์ค
เบิ้ลสองไปก่อน อ้าวเบิ้ล10
double 10กรุณาเลือกที่จะย้ายตาฉันแล้ว
เอาตรงนี้ก่อน เอาไม่ออก
5
ไอ้เชี่ยผมกะจะแบบให้สร้างแลนตรง เอ้าแล้วเงินไม่มีลืมดู ชิบหายแล้วกู เราเตะกูไง
double 12
เรียบร้อย หมวกก็ไม่กัน นี่ไว้ทำเหี้ยอะไรวะเนี่ย หมวกเดี๋ยวนี้รีวิวทีไรแม่งทะลุบ่อยชิบหายเลย โคตรงง คืออันนี้เราสู้เขาไม่ได้แล้วนะ ถ้าชนะได้นี่ก็ปาฏิหาริย์ส่วนหนึ่งเลย
เสี่ยงดวง
ให้เขามาเรียกเราได้ไหม เราจะได้ระบายสี
สร้างแลนด์มาร์ค
เรียก ขอเรียกออก โอ้ เราเรียกไม่ออกไง ฟวย
ตาฉันแล้วใช้การป้องกันไหมใช้การป้องกัน
สู้ไม่ได้แล้ว ยังไงก็แพ้
ไม่นะ
คือผมทอยอะไรมันก็ไม่ได้แล้วตอนเนี้ย
double 10
เฮ้ย ยอมไป อันนี้ เขาเรียกว่า
ไม่นะ
เจอตัวสู้ไม่ได้อะมันก็สู้ไม่ได้เลยไอดีเรามันยังไม่ได้โหด แล้วแถมแบบอะไรก็ไม่
เชียว
หมวกก็ไม่ป้องกัน เจริญอะเอาอะไรไปสู้อะไรเงี้ย เจอคนเดิมอีกแน่เลย แล้วกูกดเล่นอีกครั้งไง อะไรนี่ อาราฮากา อาราฮากิ อาราฮากุ อ่ะ เนี่ย เจอตัวไหนจะได้แบบเห็นภาพชัดเจนขึ้นอ่ะ
มาดูกันว่าใครจะได้เล่นก่อน เย้ได้เล่นเป็นคนแรกทอยลูกเต๋าเลยต้อนรับเข้าสู่อารีนา
โอเค มีมีดนี่ก็ อ่ะ ผมพยายามจะฆ่าเขาให้ช้าแล้วกัน โดยให้แบบเห็นความสามารถของจี้
Double 12
โอเค มาตรงนี้
ที่ที่จะย้าย ตาฉันแล้ว
เอ้าดูดิแปนก็ไม่ออก skill เป็นง่อยไปหมดเลยอะดูดิ
ที่ที่จะย้าย
เออ สวย
ตาฉันแล้วสร้างแลนด์มาร์ค
5 ไป
5
โอเค
ที่ที่จะย้าย
มาตรงนี้ ลุ้นเหาะเหิน
เสี่ยงดวง
โอเค recharge แล้วก็ มาตรงนี้ดีกว่า เหาะเหินออกนะ โอเคอยู่
สร้างแลนด์มาร์ค
เนี่ยจริงเรียกออกนะ แต่ว่าเขาเป็น turn แรกเขาเลยแบบไม่โดน
12
เอ้าเหี้ยอะไรเนี่ย
มาตาฉันแล้ว
เบิ้ล 2ไปก่อน โอเค เดี๋ยวเราเรียกเขาเข้ามาก่อน
ที่ที่จะย้าย
ปึ๊บ เอาเรียกไม่ออกแต่เอฟเฟกต์ดูดออก เจริญละ โยม
เย้ตาฉันแล้ว
แล้วก็ทอย10ไปก่อน ผมกลัวหมวกจะไม่ออกเบิ้ล2อ่ะ
10
ก็เลยทอย10เพื่อความชัวร์
ที่ที่จะย้าย
เรียกปึ๊บทำเครื่องหมายเรียบร้อย
เจ๋งอ่ะ
ต่อไปก็กระโดดมาตรงนี้
สร้างแลนด์มาร์ค
เพื่อให้เมืองแพงขึ้น
double 10
ยังไงเขาก็ต้อง12นะ ที่จริง combo มันคือต้องมีแบบเมืองในพยายามมี landmark ในทุกลายนะ จะดีมาก
4
อย่างเงี้ยเขาสวยละ
เสี่ยงดวง
ถ้าเขาอยู่แบบเนี้ย แล้วให้เอฟเฟกต์เครื่องหมายเราออก เราจะได้ warp ไปในแถวที่เขาอยู่นะ
ตาฉันแล้ว
อย่างเงี้ยไม่ออก ไม่เป็นไร
11
11 ไปก่อน ให้ผมสงสัยว่าถ้าปล่อยไป1 turn อย่างเงี้ย
ที่ที่จะย้าย
เครื่องหมายผมจะหายปะอยากรู้อะ
สร้างแลนด์มาร์ค
เอาไม่หาย ก็โอ เนี่ยเมื่อกี้ไม่ออกเปอร์เซ็นต์ก็เพิ่มเป็น82แล้ว ถ้าไม่ออกอีกคราวนี้เป็น 97 นั่นไง
ตาฉันแล้ว
อ่ะ เดี๋ยวให้ดูก่อนว่ามันเป็น warp ยังไง
11
จะได้ฮู้ ถ้ารอบนี้ไม่ออกมันก็เกินไป
6
เนี่ยมันจะ warp แบบนี้เลย
ตาฉันแล้ว
ไปในแถวก็คือควรจะตก landmark เพื่อเรียกเขาอีกทีหนึ่ง แต่เรียกเราไม่ออกนะ อันนี้ เมื่อไรเรากระโดดเหาะเหินอยู่
สร้างแลนด์มาร์ค
ตึ๊บ เรียกปึ๊บ พอเรียกใหม่ เราก็สร้างเครื่องหมายใหม่
ยอด
เนี่ยวิธีเล่นมันคือเบเบเลยนะ combo แต่ว่า
double
ตัวมันไม่อำนวยในการรีวิวจี้เท่าไหร่ก็อาจจะเห็นประสิทธิภาพไม่สูงสุด
ตาฉันแล้ว 6
แต่ก็ความสามารถก็จะเป็นประมาณนี้ คือตก landmark เรียก
ที่ที่จะย้าย
พอเรียกเสร็จก็ทำเครื่องหมายใส่ศัตรูนะ เอามาตรงนี้ ปึ๊บ ตายไหม ไม่น่าตาย เมืองไม่แพงพอ ไม่เหลือ
ยอด
ก็จะเป็นประมาณนี้สำหรับมีดดาวกระจาย คือถ้าแบบหมวกหุ่นไล่กา
นักลงทุน
คือมันไม่ต้องมีแบบแปลนหรือว่าไม่ต้องมีอะไรมาก มันคือแค่เดินผ่านศัตรูมันก็กลายเป็นหุ่นไล่กาแล้ว แต่อันนี้มันจำเป็นจะต้องมี เขาเรียกอะไร เหมือนต้องมีเกี่ยวกับการก่อสร้างแลนด์มาร์คหรือเมืองผุดอ่ะ มันจะทำให้มีดนินจาเล่นง่ายขึ้นนะ ก็สำหรับคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามด้วยนะ ไว้เจอใหม่คลิปหน้านะครับ บ๊ายบาย